สวัสดีทุกคน ซาเล้ง ซาเล้ง มาแล้วจ้า ปิมปิม ก่อนที่จะไปรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ข้าพเจ้าขออาราธนาครูบาอาจารย์และมหาเทพแห่งการพยากรณ์ ขอจงลงมาสถิตอยู่ในไพ่แห่งการพยากรณ์นี้ ขอให้ข้าพเจ้าพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ ข้าพเจ้าขอเป็นตัวแทนของมหาชน ขอถามครูบาอาจารย์ และมหาเทพท่านผู้รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคนที่เกิดวันอาทิตย์ ในระหว่างวันที่ 1 ถึงวันที่ 31 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2568 การดูดวงไพ่พยากรณ์นั้น เป็นไปตามหลักตรรกศาสตร์ ว่าด้วยเรื่องความน่าจะเป็น เหตุการณ์จะเกิดขึ้นตามที่ไพ่พยากรณ์จะเป็นความจริง หรือไม่เป็นความจริงก็ได้ เพราะฉะนั้นจึงขอให้ท่านผู้ที่รับฟังได้ใช้วิจารณญาณในการรับฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเอง การดูดวงหรือการรับฟังคำพยากรณ์นั้น เพียงเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน ถ้าอย่างไรก็อย่าหลงงมงายกับคำพยากรณ์มากนัก จนถึงกับทำให้ชีวิตยึดติดกับคำพยากรณ์ จนทำให้การดำรงชีวิตและตัวตนของคุณเสียไป เพื่อไม่ให้เสียเวลา เรามาเริ่มรับฟังกันเลยดีกว่า ไพ่ 10 คทาไม้เท้าปรากฏในตำแหน่งที่ 1 หมายความว่าคุณจะต้องรับผิดชอบที่หนักเกินกำลัง จนมีความเครียดอย่างหนัก ธุรกิจการงานได้ขยาย หรือเติบโตสุดขีด อาจหมายถึงห้างร้านใหญ่โต บริษัท หรือโรงงาน ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัว ก็ระดับแนวหน้า คุณมีลูกน้องมากมาย แต่ถ้าคุณเป็นพนักงาน ในช่วงนี้คุณก็ต้องทำงานจนแทบไม่มีเวลาพักผ่อน มีวิธีแก้เคล็ดอยู่ท้ายคำทำนาย ไพ่หนึ่งถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่ 2 หมายความว่าคุณอาจจะมีอาชีพเกี่ยวกับอาหารการกิน คือถ้าคุณไม่ได้ขายอาหาร ก็มีดวงที่จะขายอาหารได้ ก็บอกให้รู้ไว้ เผื่อวิถีชีวิตมันเปลี่ยนแปลงไป คุณอาจจะหันมาเอาดีทางอาชีพนี้ได้ หรืออีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ สร้างบ้านขาย หรือสร้างบ้านให้เขาเช่า ก็เหมาะดี อะไรที่ทำแล้วมันได้เงินก็ทำไปเถอะ แต่ต้องถูกศีลธรรมด้วยนะ ไพ่อัศวินมีถ้วยทองปรากฏในตำแหน่งที่ 3 หมายความว่าในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะหลงคนรักอย่างไม่ลืมหูลืมตา คุณเอาอกเอาใจ เทิดทูนแบบสุดๆ อยากได้อะไร คุณพร้อมที่จะหามาให้ เท่าที่จะสรรหามาได้ ไพ่หกเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่ 4 หมายความว่าคุณอาจจะได้แฟนที่แสนจะใจดี คุยเก่งคุยสนุก แต่เขาเป็นคนที่ใช้เงินเก่งอยู่สักหน่อย แต่ถ้าเขาจ่ายมากๆ กับเรื่องไร้สาระ คุณก็ต้องห้ามเขาหน่อย แค่ทำงอนนิดๆก็พอ อย่าถึงกับจะต้องเก็บกระเป๋าสตางค์ของเขาไว้ที่คุณ เขาจะหงุดหงิด เดี๋ยวจะพาลทะเลาะกันอีก ไพ่ The High Priestess ปรากฏในตำแหน่งที่ 5 หมายความว่าคุณมีอารมณ์ขึ้นๆลงๆ ต้องมีสติให้มาก อย่าลุ่มหลงอะไรมากเกินไป ทุกอย่างก็จะค่อยๆผ่านไปได้ คนที่จะช่วยเหลือคุณได้ คือคนที่คุณเกี่ยวข้องผูกพันอยู่ในตอนนี้ ถ้าเกี่ยวกับลูกน้อง ถ้าเป็นลูกน้องผู้หญิง ก็ต้องระวังกันให้ดีหน่อย เพราะสามีสุดที่รักของคุณนั่นแหละ จะไปเกิดเมตตาเอ็นดูจนเกินเลย แต่คุณก็อย่าเพิ่งโวยวายจนมีปัญหา ถ้าเป็นลูกน้องผู้ชาย เขาก็จะมีเรื่องทำนองนี้มาพัวพันมาก จนอาจทำให้เสียการเสียงานได้ ถ้าเกี่ยวกับลูก คุณต้องหาโอกาสพูดคุย ให้ความรักและเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะกลายเป็นเด็กมีปัญหา ถ้าเป็นลูกสาวก็ต้องระวังเรื่องผู้ชายที่จะเข้ามาติดพัน คุณควรระวังอารมณ์และความคิดของตัวคุณเองให้มากๆ คุณอาจจะตัดสินใจทำอะไรโดยขาดสติยั้งคิด ไพ่ The Devil ปรากฏในตำแหน่งที่ 6 หมายความว่าในช่วงนี้คุณต้องระวังอารมณ์ให้ดี คุณกำลังจะต้องเจอกับเรื่องที่จะทำให้คุณไม่สามารถอดกลั้นอารมณ์ไว้ได้ จนต้องระเบิดออกมา รู้ล่วงหน้าอย่างนี้แล้ว คุณก็คงรู้ว่าจะต้องใช้ความอดทนมากๆ ถ้าอดทนไม่ได้จริงๆ ก็ต้องเลี่ยงออกไปให้ไกล เหตุการณ์จะได้คลี่คลายไปในทางที่ดี ไพ่หนึ่งเหรียญทอง ปรากฏในตำแหน่งที่ 7 หมายความว่าในช่วงนี้คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงิน ถึงคุณจะเป็นคนขยันก็จริง แต่รายจ่ายมันมากกว่ารายรับ เลยทำให้คุณเครียด ถ้าเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคก็เฉียดไปเฉียดมา น่าหงุดหงิด ลาภลอยที่เคยมีก็เริ่มห่างหาย แต่ถึงอย่างไรคุณก็ยังมีเงินเข้าออกผ่านมืออยู่เรื่อยๆ ไพ่ The Hermit ปรากฏในตำแหน่งที่ 8 หมายความว่าในช่วงนี้คุณอาจจะแก้ปัญหาทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง เพราะคุณมีประสบการณ์มากมาย พอที่จะนำเอามาใช้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ หรือถ้ามีผู้อื่นยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาให้คุณ คนคนนั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งและรอบคอบ เพราะปัญหาที่เกิดขึ้นเป็นปัญหาที่ต้องแก้ด้วยการใช้สติปัญญาและประสบการณ์ที่ช่ำชอง ไม่ใช่แก้ด้วยอารมณ์ ไพ่หกคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่ 9 หมายความว่าในช่วงนี้ คุณอาจจะเบื่อกับการออกจากงานบ่อยๆ หมายถึงถูกปลดบ้าง บริษัทเจ๊งบ้าง อะไรทำนองนี้นี่แหละ คุณมีความคิดที่อยากจะทำงานอยู่กับที่นานๆ แต่ก็ยังทำไม่ได้สักที ก็ต้องรอไปก่อน ไม่นานเกินรอหรอก ยังไงก็เตรียมความพร้อมไว้รับงานที่จะเข้ามาด้วย ไพ่หนึ่งคทาไม้เท้า ปรากฏในตำแหน่งที่ 10 ในช่วงนี้กำลังมีโชคเรื่องการงาน คุณกำลังจะได้งานใหม่ ตามที่คุณมุ่งหวังไว้ หรือจะทำธุรกิจส่วนตัว ก็จะพบกับความสำเร็จ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องการเรียน คุณเป็นคนที่เรียนดี อยู่ในลำดับต้นๆ เร่งอ่านหนังสือเข้า อย่ามัวแต่เที่ยวเตร่เฮฮา เรื่องอย่างนี้ประมาทไม่ได้นะ เพราะโชคชะตาก็สามารถเปลี่ยนแปลงไปตามการกระทำของคน ถ้าเกี่ยวกับการเสี่ยงทายคำตอบก็คือ ได้หรือสำเร็จสมความปรารถนา ถ้าถามเรื่องความรักในช่วงนี้ความรักมีปัญหา เพราะภาระที่มีเข้ามามาก จนทำให้คุณหมดเวลาไปกับเรื่องงาน กับการแก้ปัญหา จึงทำให้ไม่มีเวลาให้กับคนที่คุณรัก คุณอาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งจากที่เครียดอยู่แล้ว ก็จะเครียดมากขึ้น เพราะต่างคนต่างก็เครียดจากปัญหาส่วนตัว การประคับประคองความรักให้เดินไปข้างหน้าเป็นเรื่องยาก แต่คุณก็ยังฝืนต่อไป เรียกว่าจะวางทิ้ง แต่ก็ตัดใจไม่ได้ ถ้าถามเรื่องหน้าที่การงาน คุณมีการงานที่หนักมาก และมีหน้าที่มากเกินตัว แต่ก็จะเป็นบทพิสูจน์ความสามารถของคุณ ถ้าผ่านไปได้ คุณจะได้เลื่อนตำแหน่งแบบก้าวกระโดด หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณมีช่องทางทำมาหากินใหม่ มองเห็นช่องทางหาเงินเพิ่ม ธุรกิจจะเติบโต คุณสามารถขยายกิจการเพิ่มเติม ได้ผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ ถ้าถามเรื่องการเงินเป็นได้ทั้งดีและร้าย ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะมีแผนการจัดการที่รัดกุมมากเพียงใด เพราะในช่วงนี้กระแสการเงินของคุณจะดีมากเลยทีเดียว มีรายได้เข้ามา แต่ก็เป็นรายได้ที่มาพร้อมกับรายจ่าย ได้เงินมามากแค่ไหน ก็จะมีรายจ่ายรออยู่ คุณมีภาระจากคนรอบข้าง แต่ถ้าคุณวางแผนจัดการให้ดี คุณจะสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้เลย ถ้าถามเรื่องลูกน้องบริวาร ถ้าเป็นลูกน้องผู้หญิง ก็ต้องระวังกันให้ดีหน่อย เพราะสามีสุดที่รักของคุณนั่นแหละ จะไปเกิดเมตตาเอ็นดูจนเกินเลย แต่คุณก็อย่าเพิ่งโวยวายจนมีปัญหา ถ้าเป็นลูกน้องผู้ชาย เขาก็จะมีเรื่องทำนองนี้มาพัวพันมาก จนอาจทำให้เสียการเสียงานก็ได้ ถ้าถามเรื่องลูก คุณต้องหาโอกาสพูดคุย ให้ความรักความเอาใจใส่กับเขาให้มากขึ้น ไม่อย่างนั้นเขาอาจจะกลายเป็นเด็กมีปัญหา ถ้าเป็นลูกสาวก็ต้องระวังเรื่องผู้ชายที่จะเข้ามาติดพัน ถ้าถามเรื่องการเรียน คุณก็ต้องอ่านหนังสืออย่างหนัก หรือหมายถึงคนที่ชอบเรียนอย่างไม่รู้จบ คุณทุ่มเทเวลาให้กับการทำกิจกรรมอย่างไม่รู้จักเบื่อหน่าย ถ้าถามเรื่องสุขภาพ สุขภาพของคุณไม่ถึงกับย่ำแย่ แต่ก็ไม่ดีนัก คุณอาจจะเจ็บป่วย ออดๆแอดๆ เจ็บนั่นเจ็บนี่อยู่ตลอด เป็นช่วงที่คุณต้องดูแลทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจไปพร้อมๆกัน ถ้าถามเรื่องอาชีพที่ถูกโฉลกในช่วงนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้ทำงานอะไร ก็ลองพิจารณาอาชีพดังต่อไปนี้ ได้แก่ เลขานุการ งานที่ปรึกษา ผู้ประสานงาน พนักงานบริษัท พนักงานโรงงาน บริษัทขนาดใหญ่ โรงงานอุตสาหกรรม เจ้าของโรงงาน โกดัง โรงสี กิจการส่วนตัวขนาดใหญ่ ขายอาหาร สรุปว่าโดยรวมแล้ว สถานการณ์ของคุณยังดีอยู่บ้าง อยู่ในภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกจำต้องดำเนินชีวิตไปตามที่ชะตากำหนด คุณกำลังเผชิญกับความยากลำบาก เจองานหนักที่ล้นมือ จนทำแทบไม่ทัน ต้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียว แต่ยังไม่รู้เลยว่าจะสำเร็จหรือไม่ ที่แน่ๆ คุณไม่ได้สนุกกับงานเลย ขอแนะนำวิธีการแก้เคล็ด คือคุณควรไปทำบุญ บริจาคโลงศพ ให้มูลนิธิ หรือให้วัด หรืออีกวิธีหนึ่ง คุณควรไปปล่อยปลา หรือสัตว์ที่เขาขายโดยทั่วไป เพื่อจะนำไปฆ่าเป็นอาหาร ถ้าคุณได้มีโอกาสช่วยเหลือชีวิตของสัตว์เหล่านั้น ก็จะได้กุศลแรงมาก การแก้เคล็ดแบบนี้ใช้ได้กับทุกเหตุการณ์ ทุกโอกาส เพราะมีคนทำแล้วได้ผลดีมาก คุณจะลองนำเอาวิธีการสะเดาะเคราะห์แบบนี้ไปใช้ก็ได้นะ ในความโชคดีให้จงระวังโชคร้าย ในความโชคร้ายอาจจะมีโชคดี เมื่อรับฟังมาจนถึงจุดนี้ หากมีคำพูดใดที่ไม่ถูกต้อง ไม่เหมาะสม หรือพูดไม่ชัด ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แต่ถ้าเห็นว่าเกิดประโยชน์ต่อตนเอง ก็ช่วยกดไลค์ กดถูกใจให้หน่อยนะ แต่ถ้าเห็นว่าจะเกิดประโยชน์กับคนอื่น ก็ช่วยกันแชร์ต่อไป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ ท้ายที่สุดนี้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข ความเจริญ แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ